ก็วันนี้ก็ได้เดินทางมาพบท่านรองศรีวราเนาะเป็นอีกครั้งที่สอง
ครับ ครับ
ก็คือได้เข้ามาพูดคุยกันในเรื่องที่ยังคาใจอยู่
ครับ
วันนี้ท่านรองศรีวราได้ตอบข้อประเด็นสงสัยเป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านรองศรีวรานะครับที่ช่วยรับคดีนี้ไว้ที่กองปราบแล้ว
ครับ
นะนะครับนะ ก็ต่อไปก็ทางกองปราบก็รับคดีนี้ทำเองแล้วนะก็สบายใจขึ้น
ก็คือไม่ได้ทางเพชรบุรีแล้ว
ใช่ครับนะ
พอรับเรื่องเสร็จแล้วตอนนี้พ่อมีความสบายใจขึ้นไหมในประเด็นนี้
สบายใจเลยสบายใจที่สุดเลยครับนะ
คิดว่าสำนวนจะเป็นในทิศทางไหนครับในส่วนตัวพ่อ
คือก็ต่อไปก็ผมก็ให้ ยอมรับนะในในความ การทำคดีของกองปราบเขาอยู่แล้วนะครับไว้วางใจเขาอยู่แล้วนะไม่ว่าผลจะมายังไงผมก็ยอมรับนะครับแต่คดีนี้มามันก็เริ่มจากคลี่คลายอย่างชัดเจนอย่างที่กองปราบได้เข้ามาเบื้องต้นนะครับ
ครับ
รายละเอียดต่างๆข้อสงสัยต่างๆก็ชัดเจนขึ้นมา
สิ่งที่ชัดเจนขึ้นมานี้มีอะไรบ้างครับที่คุณพ่อเห็นได้ชัดเลย
ขึ้นมาเยอะ อย่าง อย่างเช่นอาวุธปืนนะครับมีใครบ้างที่เกี่ยวข้องก็ก็ถูกดำเนินการตามคดี
ครับ
มีตามกฎหมายไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ครับ แล้ว คนเกี่ยวข้องนี้เป็นกลุ่มไหน
ตั้งแต่ เป็นระดับเป็นตำรวจนายดาบแล้วก็ตำรวจสัญญาบัตร สองคนนะครับระดับร้อยโทนะครับแล้วก็เป็นพลเรือนที่มากล่าวอ้างว่าได้ซื้อปืนมานะ
ครับโอเคนี่คือประเด็นปืนเนาะแล้วประเด็นเรื่องมือถือของน้องปอปาก็คือส่งให้ปอทเนาะเป็นคนกู้ข้อมูลตรงนี้ผลเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ ตอนนี้ก็ทาง กองปราบก็ได้กู้มาข้อมูลได้มามาค่อนข้างเยอะเห็นแจ้งมาว่าประมาณ ห้าพัน กว่าหน้านะครับนะครับ ก็
เบื้องต้นพ่อได้ดูข้อมูลหรือยังครับว่าเป็น
ได้ได้ดูแล้วได้ดูบางส่วนนะอัปเดตถึงสามสิบเอ็ดนะสามสิบเอ็ด
ส่วนใหญ่เป็น ส่วนใหญ่เป็นข้อมูลอะไรบ้างครับ
ธันวา จะเป็นการคุยกับไลน์แล้วก็เป็นการทักแชทไลน์มากกว่า
ที่กู้ขึ้นมาได้ใช่ไหมครับอ๋อแล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมครับที่วันนี้ได้ไขข้อสงสัย
ครับ ก็ก็มีประเด็น ข้อสงสัยบางส่วนที่เป็นองค์ประกอบในคดีเนี่ยก็ได้ถามกับผู้ที่เกี่ยวข้องทางปทกรุงเทพพทภาคและภาคเจ็ดด้วยอะไรเนี่ยก็
ครับ
ก็ก็ทำได้ให้เรามีความรู้แล้วก็ทำความเข้าใจไปนะครับเกี่ยวกับข้อสงสัยเกี่ยวกับวิธีกระสุนนะฮะก็มีสอบถามกันให้มันชัดเจนว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตามกฎหมายที่ท่านรอง
ครับท่านรอง
ศรีวราได้มอบให้เนี่ยตามกฎหมาย ผู้กระทำไม่ว่าจะรับผิดหรือ ไม่รับผิดยังไงสุดท้ายแล้วทางเจ้าหน้าที่เขาเขาไม่ฟังอยู่แล้วมันอยู่ที่พยานหลักฐานแล้วก็หลักฐานนะครับ
อันนี้คือข้อกฎหมายที่ท่านรองศรีวราให้เราได้อ่านและทำความเข้าใจเนาะ
ครับ ครับครับครับ
แล้วมีประเด็นไหนเพิ่มเติมอีกไหมครับ เรื่อง
ก็
ที่เกี่ยวกับคดี
ก็ไม่น่าจะมีนะฮะในเมื่อ สิ่งต่างๆที่ทาง ได้มาคุยกันวันนี้เขาก็ได้สรุปให้ฟังก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับก็มันสบายใจขึ้นทั้งคุณคุณพ่อและและคุณแม่เขาก็สบายใจขึ้นว่า
คือทางคุณพ่อ
น้องปอปลาคงไม่ใช่อุบัติเหตุแน่นอนจากการตายนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่การอุบัติเหตุแน่นอน
โอเคงั้นเดี๋ยวถามคุณแม่เนาะคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างครับเดี๋ยวขยับเข้าไปใกล้หน่อยกัน
ค่ะ ตอนนี้คุณแม่ก็สบายใจ มากเลยอะค่ะ
อืม สบายใจ
จากที่นอนไม่ค่อยหลับคืนนี้กลับไปนอนหลับเต็มที่เลยอะค่ะ คือได้เจอท่านรองแล้วคือมั่นใจเต็มร้อยเลยอะค่ะ
อ่า วันนี้ได้แม่ได้พูดคุยอะไรกับท่านรองบ้างครับ
ก็เรื่องผลผลคดีว่า
ได้สอบ
มันไม่ใช่อุบัติเหตุอะค่ะ
อืม คนร้ายนะแม่ยังเชื่อเป็นคนเดิมอยู่ไหม
คือใครก็ได้ค่ะคือให้หลักฐานชัดเจน
อันอันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันตามหลักฐานของของกองปราบเขา
ครับ
ให้หลักฐานชัดเจนนะคะ
ที่เขาเขาท่านนะครับอืม
แต่ว่าแม่ก็คิดว่าเป็นใครก็ได้
อ่า
ค่ะ ให้หลักฐานชัดเจนว่าไม่ใช่อุบัติเหตุ คือเจตนาฆ่าอะค่ะ
ครับ ตอนนี้แม่กระจ่างขึ้นในเรื่องไหนบ้างครับที่ได้ ที่ได้ไขข้อสงสัยในใจของเราออกไปบ้าง
ก็ทุกเรื่องอะค่ะ ที่ประเด็น วิถีกระสุน
ครับ
คือพอถอเขาก็อธิบายให้ฟังก็แม่ก็กระจ่างค่ะ ก็เรื่อง เรื่องที่ ตรงที่น้องปลาเสียชีวิตมันก็ตรงนั้นก็คือคือแม่ก็เข้าใจอะค่ะ
ครับ ตรงนั้นเขาอธิบายให้แม่ฟังว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ว่ามันต้องเกิดตรงนั้นอะค่ะ เพราะว่าแนววิถีกระสุนมันขึ้นฟ้า
อืมหัวกระสุนเขาก็บอกว่าเป็น
หัวที่ออกมาจากหัวน้องปลาคือมี ดี เอ็น เอ ของน้องปลาค่ะ
อันนี้ก็คือไขข้อสงสัยเนาะ
ค่ะ คือเขาจะถึงแม้ คนทำจะปฏิเสธยังไง เขาก็มีสิทธิ์ปฏิเสธได้ค่ะ
อืม
แต่ว่าหลักฐานทั้งหมดมันมัดตัวได้อะค่ะ คือคุณแม่มั่นใจอะค่ะ
คุณแม่มั่นใจกับทางกองปราบด้วย
ใช่ มั่นใจมากค่ะ มั่นใจกับกองปราบมาก แล้วคนนี้แม่ก็ได้จะได้เผาศพน้องปลาทีอะค่ะ
แม่แม่คิดว่าแม่จะกำหนดวันเผาน้องปลาหรือยัง
เดี๋ยวกลับไปนี่ก็จะไป ที่วัดภูลอยก็กำหนดเลยอะค่ะ
อืม
เพราะว่าสงสารน้องอะค่ะว่าเพราะว่าน้อง ก็ยังแช่อยู่ที่วัดถ้ำแก้วอะค่ะ
ก็ยังอยู่เนาะ แม่ยังคิดถึงน้องอยู่ไหม
คือคือเดิมทีนี้ทางทางคุณแม่เขาคิดว่าถ้า
คิดถึงตลอด
อ่าที่ผ่านมาถ้ามันมีอะไรชัดเจนนะวันนี้เป็นวันที่กำหนดเผาเขาเลยนะที่ห้า
วันที่ห้า
อ่า
คือ
แต่มันมันก็เกิดอุบัติเหตุมันอะไรที่มันก็ไม่ชัดเจนกันขึ้นมานะครับเพิ่งจะมาชัดเจนเอาวันนี้
น่าจะ เพราะว่าวันเกิดน้องปลาเขาเดือนพฤษภาน่าจะเผาเดือนพฤษภา
ตอนแรกเขาเราคิดไว้ว่าวันที่ห้าเมษา
นะฮะ
คือคิดเฉยคิดเฉยๆยังไม่ได้
อืมอืม
อะไรอะค่ะ
อืม
แต่วันนี้ก็กลายเป็นวันที่เรามาคลี่คลายคดีข้อสงสัยต่างๆเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
แม่ยังคิดถึงน้องไหม
คิดถึงตลอดเวลา ยังคิดว่าน้องยังไม่ไม่เสีย ยังคิดว่าน้องยังอยู่กับเราอยู่ตลอดเวลาเลยอะ
แม่รู้สึกท้อไหมเวลาออกมาสู้แต่ละครั้ง
ไม่ท้อ
ไม่ท้อ
ไม่เคยท้อเลย เพราะว่ายังไงเราต้องเอาคนผิดเข้าคุกให้ได้อะค่ะ
อืม แต่พอเรื่องมันเริ่มกระจ่างแล้วก็สบายใจขึ้น
ค่ะ
แต่ลึกๆเรารู้สึกยังไง
คือ มันไม่น่าทำกัน มันไม่น่าทำกับน้องปลาได้แบบนี้เลยอะคือทำกับน้องปลาได้ขนาดนี้ก็ถือมันไม่ใช่คนนะคะ มันเกินไปอะค่ะ คนเราอะถ้าไม่รักกันไม่ชอบกันไล่กับมันกลับมาบ้านก็คือจบ ไม่ต้องมาทำกันถึงขนาดตายขนาดนี้ค่ะ อืมคิดแล้วมันแค้นนะคะ
คิดว่าทำไมถึงต้องมาทำ
ทำไมต้องมาทำกับน้องถึงขนาดนี้ น้องไปทำอะไรให้ถึงต้องมาทำให้ถึงขนาดนี้ค่ะ
ครับ
คือพูดไม่ออกเลยมันมันแค้นอยู่ในใจอะในอกเนี่ย
แล้วเรื่องน้องเมกอะครับเรื่อง
น้องเมกยังไงคุณแม่ก็ไม่ให้เลี้ยงอ่ะก็ต้องเอามา
ต้องสู้เอาคืนมาเนาะ
ต้องซื้อเอาคืนมา คือยังไงก็ไม่ยอมคนบ้านนี้ใจร้าย ใจร้ายมาก
ครับ
ยังไงก็เลี้ยงเลี้ยง เขาจะสอนลูกเขาสอนหลานเขายังไงอะ
อ่า
ว่าใครเป็นคนฆ่าแม่มัน เขาจะพูดกับหลานเขาว่าไงถ้าทาง วันหนึ่งหลานโตขึ้นมาถามว่า แม่ไปไหนแม่ใครแม่ไปไหน แล้วเขาจะตอบว่าไง
ความผิดมันก็เหมือนคาอยู่ที่ใจเขา
มันโหด ใช่
แต่แม่ก็ก็เอาน้องเมกมาเลี้ยงเนาะ แล้วเพื่อนๆน้องปอปาล่ะครับเป็นไงบ้าง
ก็สู้เต็มที่
รู้สึก รู้สึกดีขึ้นไหม
มา มากันทุก
มาช่วยกันหลายรอบแล้วเห็นมาช่วยกันหลายรอบเป็นไงบ้าง
สบายใจเหมือนเหมือนแม่ค่ะ
อืมวันนี้วันนี้วันนี้เราได้ไขข้อสงสัย ที่คาใจของเราบ้างไหม
ค่ะ
ตำรวจเขาได้ตอบข้อสงสัยของเราได้ไหม
ก็ตอบ ตอบสิ่งที่เราสงสัยมาอยู่
อืม ก็คือเราก็ มาตามเนาะแต่ว่า
ค่ะ
ถามนิดนึงเรื่องแชทไลน์อะไรเงี้ยที่เราเราได้ดูข้อมูลเบื้องต้นหรือยังครับ
ดูดูแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับเราได้ดูแล้วเรารู้สึกยังไง
ก็ดูแต่ว่ายังไม่ยังไม่ได้ทั้งหมดอะ
อ๋อก็คือวันนี้เพิ่ง
ก็ก็มีการคุยคุยกับเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยค่ะก็มีเบอร์โทรเข้าเบอร์โทรออก
อืม
ค่ะ
ก็ถือว่า รู้ข้อมูลเพิ่มขึ้นเนาะ
คือแค่แค่
ค่ะมีข้อมูลเยอะแต่ว่าวันนี้ได้มาแค่บางส่วนค่ะ
ได้มาบางส่วน
เมื่อกี้ลองอ่านคร่าวๆดูดูแล้วน้ำหนักอยู่ที่ว่า
แต่ว่า
เหมือนจะไม่ชอบกันทาง ทางทางน้องปอปลาเองกับตัวแม่สามี
แม่สามี อันนี้คือคุยผ่านในไลน์ของมิวกับ
ของเพื่อนของเพื่อน
เพื่อน
ของคนที่รู้ค่ะ
คือคุย
ของคนที่รู้
ที่ว่าสนิทอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยว ตำรวจที่กองกองปราบยังไงเขาต้องสืบได้หมดแหละค่ะว่าเป็นอย่างไร เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรอะไรเนี่ย น่าจะคลี่คลายทั้งหมดอะค่ะ
ก็พอคลี่คลายแม่ก็จะได้มั่นใจเต็มร้อยเนาะตอนนี้แม่คิดว่าเต็มร้อยหรือยัง เต็มร้อยแล้วเนาะ โอเคก็ น่าจะ เรียบร้อย
คือก็ฝากบอกเจ้าของปืนด้วยนะคะเจ้าของปืนก็อย่ามาโกรธเคืองคุณแม่คือ
ครับ
เราเราไม่เราไม่ตั้งใจให้ให้เรื่องเป็นแบบนี้
ครับ
คือต้องเข้าใจว่า ลูกลูกสาวเราตายทั้งคน ต้องเห็นใจเราบ้างอย่ามาโกรธเคืองเราว่าโอ้คุณจะดำเนินคดีแล้วจะมากลั่นแกล้งมาโกรธเคืองเรานี่ ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะคือต้องเห็นใจเราบ้างว่าลูกเราตายทั้งคนน่ะ
ทางเราก็สูญเสียเนาะ
ทั้งเราก็สูญเสียเราก็ต้องเราก็ต้อง ดิ้นรนจนถึงว่าถึงจนถึงจุดนี้
จะไปทางไหนทุกอย่างเราก็จะต้องไปให้หมด
ค่ะแล้วก็ตำรวจเพชรบุรีก็อย่ามาเคืองอย่ามาโกรธเคืองทั้งคุณพ่อคุณแม่คือหรือว่าเพื่อนๆอะไรนะคะเพราะว่า ลูกเราตายทั้งคนอ่ะเราก็ต้องหาอะไรที่ชัดเจน
หาความความยุติธรรมให้เขา
ในเมื่อมันคลุมเครือมันมืดมนมานานนะ
อืม
นี่ก็เข้าเดือนที่จะสามจะสี่
สาม สาม
สามสามเดือนผ่านแล้วเข้าเข้าเดือนที่
ทำบุญทำ ทำบุญร้อยวันวันที่สิบเอ็ดเนี่ยค่ะ
อืม
เดี๋ยวทำบุญให้น้องปาวันที่สิบเอ็ดเมษาเนี่ย
สิบเอ็ดเมษายนนี้เนาะ
ค่ะ
ก็น่าจะคลายข้อสงสัยทั้งหมดของคุณแม่แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้จะเดินทางกลับเลยไหมครับ
ครับเลย
กลับเลยแล้วต้องคุยอะไรกับทนายสงกรานต์เพิ่มไหมครับ
เดี๋ยวเราเราคุยกับทนายก่อนนะคะ
อ๋อ
คือเราเราฟังทนายอย่างเดียวทนายยังไงคือเราตามทนาย
ลุยตาม
รู้ตามทนายหมดเลยอะค่ะ
อืม โอเคครับก็น่าจะเรียบร้อยเนาะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ